อยากรู้จังว่ารอบต้นมันดึงแค่ไหนแบบถ้าออกเกียร์หนึ่งนะ เดี๋ยวลองดูดีกว่า เนี่ยผมขับ120รอบอยู่ประมาณ 5,100 5,200 ผมจะลองเกียร์หนึ่งใหม่นะแต่ว่าล้อมันอาจจะลอยได้เสียง
Never get old.
อ่ะ คลิปนี้อยู่กับ Yamaha MT-07 นะจากคลิปก่อนๆที่แบบไม่ใช่คลิปนะ โพสต์ก่อนๆที่ผมโพสต์ไปใน YouTube ว่าแบบ คือตัดสินใจได้แล้วว่าแบบคือมองถึงเรื่อง up CC อะ วันก่อนมอง500เอาไว้เป็น 500X กับ 500R กับ Ninja 650 ใช่ไหมแต่ว่านั่นแหละตัดช้อยได้แล้วว่าเหลือ Ninja 650 นะก็เลยเล็ง Ninja 650 จนมาสะดุด MT-07 เนี่ยรุ่นเนี้ย ก็เลยแบบMT-07 หรือ Ninja 650 ดีว่าคือยังไม่เคยขับ Ninja 650 โฉมปี 20 ที่เป็นไฟหน้า Ninja 400 นะ แล้วก็ MT-07 ผมเคยขับแล้วโฉมไม่ใช่โฉมปัจจุบันด้วยเป็นโฉมตัวก่อนหน้านี้ที่เป็น โฉมก่อนหน้าเนี้ยที่เบาะมันยื่นขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็คือขับแต่โฉมเก่าทั้ง Ninja ทั้ง MT-07 แล้ววันนี้ Ninja เอ้ยไม่ใช่ Ninja วันนี้ MT-07 นะโฉมปัจจุบันล่าสุดสีดำมาจอดอยู่ตรงนี้แล้วนะ น่าจะเอาคันนี้มาขับแหละในคลิปนี้มันก็ต้องขับคันนี้อยู่แล้วนะจะได้รู้ว่าสรุปแล้วเนี่ย ควรเอา Ninja 650 หรือว่าเอา MT-07 นะเดี๋ยวคำตอบจะรู้ก็ต่อเมื่อลองขับ MT-07 นะฮะ โอเค ก็คันนี้ MT-07 ของพี่แจ็ค ที่ผมขับ RC 250 ไปวันก่อน KTM นะก็วันนี้พี่เขาเอามาให้ลองขับมาจากสตูลเลยนะขับมาสงขลาเพื่อเอา07มาให้ลองทำคลิปนะฮะ มาดูรถกันหน่อยแต่งไปนิดหน่อยนะท่อยังเดิมอยู่ ก็คือ ไอเนี้ยเดี๋ยวผมจะบอกก่อนว่า07เนี่ย สิ่งที่แบบ มันอะไรไม่รู้อ่ะคือมันเอียงว่าของ07อ่ะคือกุญแจมันจะอยู่ตรงเนี้ย มันคืออะไรอ่ะ yamaha แบบทำไมเขาถึงเอากุญแจมาไว้ตรงนี้มันเป็นอะไรที่แบบไม่เคยเจอในรถรุ่นอื่นอ่ะ เนี่ยทำไมไม่เอามาไว้ตรงเนี้ยแต่เขาเอาไว้ตรงเนี้ย มันแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะประมาณเนี้ยที่มันแบบ งงๆอ่ะ เอาไล่ตั้งแต่ชิวหน้านะอันนี้เป็นชิวหน้าแต่ง เหมือนจะเป็น วัสดุแบบ อารมณ์เหมือนสแตนเลสหรืออะไรสักอย่างเนี่ย แข็งๆเลยไฟหน้ายังเป็นหลอดเหลืองอยู่นะเป็นฮาโลเจน โช้คหน้าไปแบบเร็วๆหน่อยนะโช้คหน้าเป็น upside down เอ้ย โช้คหน้าเป็นธรรมดานะ เป็นโช้คธรรมดา ปั๊มเป็นปั๊ม axle mount เป็นปั๊มดาวนะข้างละ 4 pot ซ้าย 4 ขวา 4 เป็น 8 pot ดิสคู่นะฮะดิสคู่กู้โลกนะ เครื่องยนต์เป็น 2 สูบ CP2 CP2 คืออะไร CP2 คือย่อมาจาก Cross Plane Crankshaft มันจะต่างกับ 2 สูบธรรมดาตรงไหนก็ตรงที่ เพลาข้อเหวี่ยงมันจะ เพลาข้อเหวี่ยงองศามันจะเป็น270องศามันจะขึ้นฉลับกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บสลับกันจุดระเบิดนะถ้าเป็นธรรมดาเหมือนของ ยกตัวอย่าง ER6N นะมันจะขึ้นแบบตุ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 บอย่างนี้นะแต่ถ้าเป็น CP2 เนี่ยของ07มันจะขึ้นแบบตุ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 บเนี่ยแบบเนี้ยมันจะขึ้นแบบดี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 อ่ะเกือบจะพร้อมกันอ่ะ เสียงที่ได้มันจะคล้ายๆ 2L ของดูคติคล้ายๆนะ ไม่ได้เหมือนแบบเหมือนเป๊ะมันแค่คล้ายๆมีบางช่วง บางจังหวะที่มันให้เสียงที่คล้ายๆกับ 2L นะก็เป็นเอกลักษณ์เครื่อง CP2 แถม การวางตำแหน่งข้อเหวี่ยงแบบนี้นะเพลาข้อเหวี่ยงแบบเนี้ย แรงบิด เรื่องแรงบิดแรง torque มันจะจัดจ้านกว่า180องศานิดหน่อย เนี่ยก็ตามชื่อนะ MT ก็คือ Master of Torque นั่นแหละ เครื่องยนต์เป็น289 cc นะ 2 สูบ CP2 75 แรงม้ารอบที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจหมื่นรอบหรือเปล่าเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้นะ75 แรงม้านะถ้าเทียบกับไอ้นินจา650ที่ผมดูไว้นินจา650มัน68แรงม้า ห่างกันนิดหน่อยแต่ถามว่าวิ่งด้วยกันทิ้งกันเยอะไหมทิ้งกันใช้ได้เลยนะถ้าเอามาลองนะ แรงนะ คือแบบวิ่งแบบ200อ่ะคือ200ติดชัวร์ๆติด200ชัวร์ๆ200กว่าๆด้วยซ้ำนะ มันไม่ต้องเค้นมากอ่ะขึ้น200แบบไม่ต้องเค้นอะไรมากมายนักถ้าเทียบกับพวก คาวา650นะ อันนี้จะขึ้นไวกว่าหน่อยก็เนี่ยน้ำหนักมันก็เบาด้วยนะคันนี้ น้ำหนักรวมของเหลวอยู่ที่ประมาณ180หรือเปล่าประมาณ182 83 84เนี่ยไม่เกินเนี่ย รวมของเหลวนะถ้าไม่รวมของเหลวก็ สมมุติไม่รวมน้ำมันเต็มถังมันก็อยู่ประมาณ70ปลายๆอ่ะผมว่า79อะไรเงี้ยน้ำหนัก179โลถือว่าเบามาก เบาแล้วก็ torque ก็หนัก มันก็เลยแบบ ขึ้นไวไงนั่นแหละ มีอะไรอีกอ๋อดูหน้าปัดก่อนข้ามหน้าปัดเป็นยังไงวะ หน้าปัดยังเป็นแบบ ดิจิตอลขาวดำอยู่นะ ก็อันนี้ไปใส่เป็นฟิล์มสีน้ำเงินมานะเดิมๆมันก็จะเป็นสีปกติเป็นขาวดำอันนี้เป็นฟิล์มนะฟิล์มสีน้ำเงิน ที่บอกก็จะมีตำแหน่งเวลาตรงนี้ มีเกจ์น้ำมันให้ดู แล้วก็มีทริปมีพวกทริปสามารถกดได้จากเนี่ยปุ่มซ้ายขวานะเดี๋ยวดูดิถ้ากดปุ่มซ้ายไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะกดปุ่มขวาจะเป็นทริป แล้วก็เป็นไมล์รวมนะ odometer 25,000นะคันนี้วิ่งมากดอีกครั้งก็เป็นอุณหภูมิอากาศภายนอกประมาณ35องศานะแอร์35องศา C นะ กดอีกครั้งก็เป็น74องศา C นี่คือน่าจะหมายถึงอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นนะที่ผมเดา ต่อไปก็เอเวอเรสว่ากี่ลิตรต่อ100กิโลเมตร กดอีกครั้งก็เป็นกี่อ๋อแบบเป็นเอเวอเรสกี่ลิตรต่อกิโลเมตรเหมือนเดิมกดอีกครั้งก็เป็นทริป2อีกครั้งก็เป็นทริป1แล้วก็เป็นไมล์รวม ข้างล่างนี่เป็นรอบนะครับเนี่ยรอบ มันอาจจะ เห็นไม่ชัดหน่อยนะเพราะว่าถ่ายกลางแจ้งนะเกียร์จะอยู่ตรงนี้อันนี้คือเกียร์ ถ้าขีดอย่างนี้คือเกียร์ว่าง ถ้าเกิดกำคลัตช์งัดเกียร์เนี่ยเกียร์1เกียร์2มันก็จะบอกเกียร์ขึ้นอย่างนี้เลยนะ แล้วก็อันนี้เป็นความเร็วนะไฟที่บอกก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ซ้ายสุด มีไฟ แรงดันน้ำมันเครื่องมีไฟน้ำหล่อเย็นมีไฟ engine ไฟ ABS ไฟกุญแจ shift อันนี้เป็นกุญแจ shift แล้วก็ไฟสูง ไฟสูงนะไฟเกียร์ว่างแล้วก็ไฟเลี้ยวขวา อ่ะปิดไอ้หน้าปัดก่อนต่อไปประกับฝั่งซ้าย นี่เป็นกระจกปลายแหงนะของ Power Racing Power นะ ปลอกแฮนด์โดมิโนแล้วก็ก้านคลัตช์ที่รอยหักไปแล้วนิดหน่อยนะ ประกับฝั่งซ้ายนะครับมีไฟพาร์ท มีไฟสูงไฟต่ำ ไฟเลี้ยวแตรตรงนี้ มันจะอยู่เหมือนพวก M/MT อ่ะจะใช้ประกับหน้าตาอย่างเงี้ยอันเล็กๆมีไฟ hazard นะไฟฉุกเฉินอันนี้ติดเพิ่มต้องติดเพิ่มนะ เดิมๆไม่มีมาให้ อ๋อเดิมๆก็มีน่าจะเป็นอ๋ออันนี้ไฟสปอตไลท์นะขอโทษด้วยอันนี้ไฟสปอตไลท์นะครับ อันนี้คือไฟฉุกเฉินเดิมๆจะอยู่ตรงนี้ สวิตช์สตาร์ทก็จะเป็นแบบสวิตช์เดียวกันเหมือน ZX 25R ที่ผมทำไปล่าสุดเป็นเนี่ยแบบสตาร์ทก็กดตรงเนี้ยลากลงมาเลย off run ก็ดันขึ้นอะไรประมาณเนี้ยเป็นสวิตช์ตัวเดียวแล้ว ถังน้ำมันคันนี้จุ10เท่าไหร่วะ14 ลิตรนะถ้าจะไม่ผิดถังน้ำมันจุ14 ลิตรหรือถ้าผิดพลาดยังไงเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ข้างใต้ให้นะ14 ลิตร แล้วก็ต่อไปเบาะนะครับความสูงเบาะ800กว่ามิลหรือเปล่าว่าผมไม่ชัวร์นะเดี๋ยวใส่ข้อมูลให้แล้วกันแต่ว่าเบาะกว้างมากเลย นั่งแบบแน่นเต็มตูดมากเลยอะ เบาะคนซ้อนก็ แน่นนะนุ่มนุ่มมาก โคตรนุ่มเลย เฮ้ยนุ่มนุ่มเดี๋ยวต้องลองนั่งดูนะว่าสบายแค่ไหนนะ ประมาณนี้สำหรับของแต่งอันนี้ยังท้ายเดิมท่อยังเป็นท่อเดิมอยู่เดี๋ยวฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อย ว่าเสียง CP2 มันจะเป็นอย่างไรนะฮะ ท่อเดิมนะท่อเดิม ลองฟังดูหน่อยลองฟัง คือเดินเบามันจะไม่ยังฟังไม่ออกหรอกว่ามันแตกต่างจาก ไอ้พวก2สูบ180องศายังไงต้องลองบิดนะ เนี่ยมันจะคล้ายๆดูคาติอะคล้ายๆ 2L อะฟังดู มันจะมีบางช่วงที่แบบคล้ายๆใช้คำว่าคล้ายๆนะถ้าไปเปลี่ยนท่อก็เสียงจะชัดกว่านี้นะแบบ ไม่รู้ส่วนตัวผมชอบนะเสียงไอ้ข้อเหวี่ยง270มันดูแบบ มันดูแน่นๆกว่า เรื่องเสียงนะ โอเค ตัวรถโดยรวมก็ประมาณนี้เดี๋ยวตัดไปตอนขับไป นิดนึงลืมบอกปั๊มเบรก Brembo ไม่ได้ตีตาโลโก้ Brembo แต่มันเป็น Brembo นะมันจะเขียนบอกอยู่ตรงนี้ ปั๊มบน ปั๊มแล้วก็กระทุ้งหลังก็เป็น Brembo นะ ถ้าแกะดูตรงนี้มันจะเขียนเลยว่า Brembo ไอแกะไอแผ่นนี้ออกอะลืมบอกไปเมื่อกี้ของ Brembo เอาล่ะทุกคนได้เวลาขับ MT-07 รถหนึ่งในรถที่ผมตัดสินใจดูเพื่อเป็นตัวเลือกในการอัพ CC มาดูกันว่า 07 จะถูกใจมากแค่ไหน บอกว่านะก่อนหน้านี้ขับแต่สปอร์ตใช่ไหม พอมาจับ naked อ่ะมันจะมีความต่างตรงที่ naked มันโต้ลมนะใครๆก็รู้กัน ก็นั่นแหละมันจะเป็น feel นั้นว่าแบบ มันจะโต้ลมเกินไปหรือเปล่าแบบอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ไหมเดี๋ยวมาดูกัน ถ้านั่งสูง165นะ ปลายเท้าแตะพื้น อุ้งเท้าแตะพื้นนิดหน่อย มั่นคงดีนะน้ำหนักมันเบา ช่วงล่างก็ติดไปทางนิ่มๆแต่ ติดไปทางย้วยๆนิดหน่อย ใช้คำว่าย้วยๆแต่มันนิ่มอะ สำหรับผมมันคือนิ่ม แฮนด์จะแคบๆนะครับ ไม่กว้างแฮนด์แคบๆมุดน่าจะคล่องอยู่เพราะแฮนด์มันแคบนะ ปะ เดี๋ยวลองดูซิ mt07 โอ้โหตบเกียร์ทีนี่คือ ตึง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 ไปเลย แฮนด์มันแคบแล้วเวลาองศาเลี้ยวมันจะรู้สึกแปลกๆหน่อยนะ เอาละ Master of Torque อ่ะ มัน ชื่อมันก็บอกนะ Master of Torque แรงบิด Torque ก็คือแรงบิด แรงบิดรอบต้นมันดีเพราะฉะนั้นเราจะลองบิด บ้า บ้าไปแล้ว ผมไม่เชื่อผมจะลองใหม่ เพราะคันนี้ไม่มี slipper clutch ลองดูนะแรงบิด ไม่หมดปลอกนะอันนี้เปิดไปนิดหน่อย ไอ้บ้าเอ้ยดึงนรกชิบหาย นี่เมื่อกี้เกียร์2ผมอยากรู้ว่าเกียร์1มันจะ ดึงขนาดไหน แป๊บหนึ่งผมหาทิปน้ำมันก่อน ผมอยากรู้ว่าเอเวอเรสเฉลี่ยมันกี่ กิโลเมตรต่อลิตรอะทุกคนมันมีไหม ไม่มีหรอ ซวยเลย ไม่มีบอกนะฮะว่ากี่กิโลเมตรต่อลิตรคืออยากรู้การกินน้ำมัน บอกก่อนนะว่า mt07 ยืนพื้นที่130อะรอบมันใช้ไม่ถึง 6,000 ซึ่งน้อยกว่า Ninja 400 มันก็เลยเป็นตัวเลือกที่ผมมามองนะ เรื่องของเสียง ข้อเหวี่ยง270องศา1แล้วก็เรื่องของรอบที่ใช้ค่อนข้างจะต่ำในการยืนพื้นความเร็วที่130เนี่ยดูดิ ขับอยู่120ยังขึ้น eco mode เลยอะบ้าไปแล้ว เดี๋ยวลองยืนพื้น130ดูเลยนะ วันนี้ลมค่อนข้างแรงนะครับ โอ้โห140 รอบเพิ่งขึ้นไป 6,000 เองอะ เนี่ย140 รอบเพิ่งขึ้นแต่ 6,000 อ่ะใช้รอบโคตรน้อยอ่ะ วิ่ง130ขึ้นอีโคบ้าไปแล้ว ประหยัดจังวะ รถไม่มี slipper clutch นะเวลา change เกียร์ก็ต้องแบบอุ้ยแต่ว่าเบรกหน้ามันจึกๆมากเลยชอบยัง ขอถ่ายรูปเล่นหน่อย อุตส่าห์ได้07มาขับตั้งทีนะครับ ไป อ๋อเดี๋ยว อยากรู้จังว่ารอบต้นมันดึงแค่ไหนแบบถ้าออกเกียร์หนึ่งนะ เดี๋ยวลองดูดีกว่า ขอถนนโล่งๆหน่อย ไอ้เอ้ยจะปิว โอ้โห ไอ้บ้า torque หนักชิบหาย โคตรโคตรหนักเลย torque เกียร์หนึ่ง ดูใหม่นะ ดูใหม่ดูใหม่ ดูใหม่ดูใหม่ หานี่เกียร์หนึ่งหมดปอกดูนะ โอ้หน้าลอย ไอ้ <laughs> หน้าลอยหน้าลอย โอ้ย โอ้โห หมดปอกเกียร์หนึ่งหน้าลอยเลยอ่ะ โอ้โหผมไม่เคยขับรถแล้วล้อหน้าลอยเลยนะนี่ครั้งแรกเลย บ้าเอ้ย ทำไมมันขี่มันจังวะ เมื่อไหร่จะถึงยูเทิร์นเนี่ย ยูเทิร์นมันหายไปไหนอ่ะ เจอยูเทิร์นแล้ว เฮ้ยดันกับกระบะดีไหมทุกคน เขาอาจจะคิดว่าผมขับ M Slash ก็ได้นะ แล้วแบบเฮ้ย M Slash นี่หว่าเอาสักหน่อยอะไรเงี้ยแต่จริงๆเรา mt07 นะฮะ <laughs> หยอกหยอกหยอกล้อเล่นล้อเล่น ทำไมผมรู้สึกว่าความเร็วสูงๆลมตีไม่เหนื่อยเหมือน BN 600 เลยวะ ตอนลมปะทะ BN 600 เหนื่อยกว่านี้นะ ต้องหนีบถังช่วยเดี๋ยวตัวปลิว ถ้าเกิดขับเร็วเกินไปก็ขอโทษด้วยเพราะว่าผมต้องการจะเค้นการใช้งานที่แบบใช้จริงๆอ่ะ เพราะจะซื้อรถสักคันไงมันต้องลองดูว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่าเราพอใจมันหรือเปล่า ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมคนขี่07เขาบอกว่าเวลาขับคนเดียวจะกินน้ำมันเพราะว่ายิ่งบิดมันยิ่งมันอ่ะมันก็เลยต้องบิดเข้าใจไหมมันก็เลยกินไวขึ้นนะครับ ยิ่งบิดยิ่งมันจริงๆ mt07 ยอมเลย โคตรมันอ่ะ มันติดมือมากอ่ะ เอ้า160แล้วเหรอไม่เห็นรู้เลย แป๊บเดียว <laughs> โอ้แป๊บเดียว160ไม่เห็นจะรู้ตัวเลยนะเนี่ย ผมขับ120รอบอยู่ประมาณ 5,100 5,200 น้อยมาก พอขึ้นมาเป็น130 130รอบประมาณ 5,500 ไม่เกิน 5,500 Master of Torque ใหม่สักรอบนะ สักครั้งสักครั้ง เกียร์สองเกียร์สอง เย็ดเก้ มีสิทธิ์ตายไวได้นะเนี่ย มันขนาดนี้ ขึ้นไวมากขึ้นไวมาก ผิดจาก อะไรนะ นินจา650อ่ะผมเคยขับโฉมหน้าแหลมอ่ะ ปี17แต่ว่าไม่ได้เค้นอะไรมากเลยวันนั้นแต่แบบ คือรู้สึกว่า MT07 แม่ง แรงบิดโอ้โคตรดึงอ่ะ บ้า ดึงว่ะ ตัวโต้ลม ถามว่าโต้ลมไหมมันก็โต้นะแต่แบบ ผมรู้สึกว่ามันไม่เหนื่อยอ่ะ ขี่ไกลๆผมไม่รู้นะแต่ระยะทางแค่นี้ไม่เหนื่อยว่ะประมาณ130เนี่ย สมมติยืนพื้น130มันไม่เหนื่อยมากอะแบบ อาจจะเพราะท่านั่งด้วยมั้งที่มัน ก้มๆมาหน้านิดหน่อยมันก็เลย ตัวเราก็เลยหน่วง แบบถ่วงน้ำหนักมาข้างหน้าอยู่แล้วนะลมตีมันก็เลยไม่รู้สึกแบบโดนพัดไปข้างหลัง ช่วงล่างนิ่มๆ นี่ถ้าใส่ชิวสูงคงจะตัดลมได้ดีกว่านี้มากเลย อันนี้ชิวใส่ก็เหมือนไม่ค่อยใส่เท่าไหร่ยังเป็นชิวต่ำนะพี่เขาใส่ชิวต่ำมา ไม่รู้จะได้ยินเสียงท่อชัดแค่ไหนนะเนี่ย โหผมตัดสินใจลำบากมากเลยตอนนี้จริงๆนะตอนแรก คิดว่าเอ้ย naked มันโต้ลมอ่ะ ขี่อาจจะเทใจไปสปอร์ตไหม แต่พอมาลองขี่เอ้ยทำไมมันคันนี้มันรู้สึกไม่ได้ต้านลมขนาดนั้นวะ ฟังเสียงนะ โอ้โหเอาเรื่อง ดึงหน้าตึงเลยนะเนี่ย จังหวะพลิกรถ คล่องดีนะแฮนด์มันสั้นนะ ขี่มันจัดอะ มันจริงมันจริง ไม่ได้อวยอันนี้ขี่มันจริง บ้าเอ้ยอะไรมันจะมันขนาดนี้โถสุนทรียภาพแห่งการหน้าตึงมันเป็นอย่างนี้นี่เองทุกคน ฟังเสียงมันดิ โอ้ย ถ้าเปลี่ยนท่อนะโอ้ยแบบเป็นลูกอะตุบตับตุบตับ ยังไปไม่ได้ติดมอเตอร์ไซค์ แต่หลังจากอันเมล่าเนี่ยคือไปได้แล้ว ผมจะลองเกียร์หนึ่งใหม่นะแต่ว่าล้อมันอาจจะลอยได้เสียง <laughs> ล้อลอยล้อลอย ประมาณนี้สำหรับ mt07 นะครับขี่มันมากตอนนี้ ลำบากใจกว่าเดิมอีกในการที่จะเลือกว่าควรจะอัพไปคันไหนกันแน่ระหว่าง Ninja 650 ที่มีความเป็น sport touring เทคโนโลยีแบบ ของที่มันให้อ่ะมันดูล้ำๆกว่าหรือว่าจะเป็น mt07 เป็น Naked แรงบิด หนักๆแรงม้าเยอะกว่าแรงกว่าขี่มันมากมันมากเลยนะขี่มันมากเลยใช้คำว่ามันมาก ของที่ให้อาจจะดูไม่ล้ำเพราะว่ามันด้วยรถมันปีเก่ากว่านะแต่ว่าสิ่งที่มันให้มา มันดีอ่ะ คันนี้ งานประกอบญี่ปุ่นนะครับ นำเข้ามาทั้งคันเลยงานญี่ปุ่น ถ้า Ninja 400 จะเป็นงานไทยนะ ก็เนี่ยเหมือนเบรกให้ Brembo มาเลยอ่ะ ติดรถเดิมๆเป็น Brembo ของดีนะของดี แผงคอ MT-07 มันจะส่ายได้นะแบบโยกได้ ส่วนหนึ่งก็เพื่อ เป็นการให้ตัวแบบลดแรงกระแทกที่ส่งผลมาถึงมือคนขับนะ ผมลำบากใจมากเลยตอนนี้ คือถ้าเลือก Ninja 650น่ะเสียดาย07ว่ะถ้าเลือก07ก็เสียดาย650น่ะ มันต้องมี2คันแล้วไหมอย่างนี้เออเนอะ มันต้องมี2คันว่ะผมว่า มันต้องมี2คันไหม โคตรลำบากใจเลยตอนนี้เลือกยากมากลำบากใจกว่าตอนก่อนขับอีกอะ แต่ว่าคลิปนี้ต้องเอาไว้แค่นี้ถึงร้านพี่เมย์อีกแล้ว ขอบคุณพี่แจ็คมากๆเลยนะที่ขับจากสตูลมาให้ผมลอง test ถึงสงขลาขอบคุณมากๆจริงๆนะพี่แจ็ค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าขี่มันมากจริงๆ07โอ้โหแม่งสุดยอดว่ะ ไปขอตัวก่อนนะสำหรับคลิปนี้ โอ้ย โคตรมันรถบ้าอะไรว่าขี่มันสัตว์ โอ้โห โคตรมัน ไอ้ยา